สวัสดีครับ จากบริษัท APL Asia นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น Vacuum Pump ของแบรนด์ Elitech นะครับ Vacuum Pump ตัวนี้ครับ จะมีทั้งหมดเป็น สาม โมเดลนะครับ เป็นตัว วี เจ็ดร้อย วี เก้าร้อย และ วี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวที่เราจะมาแนะนำวันนี้จะเป็นตัว วี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ผมจะมาแนะนำภายนอกก่อนนะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของระบบ การ control ด้านในกันนะครับ ครับสำหรับ ภายนอกตัว Vacuum Pump นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวดักไอน้ำมันตรงนี้นะครับ solenoid valve เซนเซอร์สุญญากาศ และอะแดปเตอร์สำหรับสายสาย vacuum นะครับ และส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น sight glass ไว้ดูระดับน้ำมันนะครับ ก็จะมีขีดบอก ตรงนี้นะครับ สำหรับคนซื้อไปใหม่ จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเปิดออก และประกอบ ชุดนี้เข้าไปนะครับ จะเป็นตัวดักไอ้น้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ด้านในด้วย แบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีฝายางมาด้านบน ทุกครั้งที่เราใช้งานเราก็ทำการเปิดออก หลังจากใช้งานแล้วเราก็ทำการปิดฝายางนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นต่างๆนะครับ หรือเศษอะไรที่มันจะสามารถลงไปได้ ทีนี้ผมจะมาอธิบาย การใช้งานเบื้องต้น ในหน้าจอนี้นะครับ ครับในส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ขนาด สามทับแปด นะครับ ไว้สำหรับใส่สาย vacuum นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ตัวอย่างให้ดู ครับลักษณะสาย vacuum ก็จะเป็นขนาด สามทับแปด หรือ สาม หุ่นนะครับ จะสวมลักษณะนี้นะครับ ในการทำการ vacuum ในระบบนะครับ แต่สำหรับพี่ช่างท่านใดที่ยังไม่ได้มีสาย vacuum ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ที่สามารถถอดออกได้ ด้านในก็จะเป็นหัวขนาด หนึ่งทับสี่ หรือ สอง หุ่นนะครับ ก็สามารถใช้กับสาย เกจทั่วๆไปได้นะครับ ตรงนี้ และในส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของสุญญากาศนะครับ ที่จะลิงก์ข้อมูลมาปรากฏบนหน้าจอนะครับ ส่วนตัวด้านนี้จะเป็น solenoid valve นะครับ ที่จะทำมีมีลิ้นเปิดปิดในการทำงานนะครับ ในการตอนที่เราทำการ vacuum ในกรณีที่เปิดการใช้งานเขาก็จะเปิด solenoid ให้เราทำการ vacuum แต่ในกรณีที่ มีสถานการณ์ไฟดับหรืออะไรลิ้นตัวนี้จะปิดนะครับ ก็สามารถ คงค่าสถานะการ vac ไว้ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว Solenoid Valve ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอด้านในนะครับ สวิตช์จะอยู่ด้านหลังของ หน้าจอ control นี้นะครับ จะอยู่ตรงนั้นนี้ถ้าเราทำการเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏหน้าจออย่างที่เห็นกันนะครับ พอมันขึ้นหน้าจอนี้มาแล้วเนี่ย ให้เราทำการคลิกไปที่หน้าจอเป็นระบบ touch screen นะครับ ก็จะเข้าหน้าต่าง การเซตค่าต่างๆนะครับ การดูค่าต่างๆ การทำงาน การ setting ต่างๆ อันนี้ผมจะมาแนะนำทีละอย่าง คร่าวๆให้ดูนะครับ ตรงปุ่มนี้ก็จะเป็นตัว กดเดินเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเครื่องนะครับ แต่นี้เรามาดูที่หน้าต่างแรก หน้าต่างแรกจะเป็นการแสดงสถานะต่างๆของตัวเครื่อง vacuum นี้นะครับ ก็จะมีการบอกเอ่อ <coughs> การทำงานของมอเตอร์นะครับ ว่าหยุดทำงานหรือกำลังทำงาน ตัวมอเตอร์ temp ตัวนี้นะครับ Oil temp อยู่ตรงนี้ และ Vacuum Status นะครับ ตัว Vacuum Status นี่ก็จะบอกว่าอัตราการไหลของอากาศนั้นกำลังไหลออกหรือถูกดูดเข้าหรือสถานะคงที่นะครับ ก็จะขึ้นสถานะหลังจากที่เราเปิดใช้งานแล้วนะครับ เขาจะคำนวณตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็อย่างที่อธิบายไปเบื้องต้นก็จะเป็นเปิดและปิดนะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นการแสดงค่าไมครอน อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ในหน้าต่างนี้เนี่ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชันของ Elitech ทู นะครับ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ก็จะสามารถเซตค่า ต่ำสุดสูงสุด ของทั้ง Motor Temp และ Oil Temp นะครับ ให้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะครับ ในกรณีที่สมมุติเราตั้งค่าความร้อนของมอเตอร์สูงถึงเท่าไหร่ให้แจ้งเตือน ในแอปพลิเคชัน หรือ Oil Temp ให้แจ้งเตือนประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในหน้าต่างต่อไป หน้าต่างนี้ก็จะเป็นกราฟ ของการทำงานนะครับ เมื่อเรา ทำการ vacuum ในระบบนะครับ ก็จะมีตัวกราฟขึ้นให้แสดงสถานะให้ในนี้นะครับ และทุกอย่างสามารถบันทึกข้อมูลลงใน ระบบแอปพลิเคชันได้นะครับ เพื่อทำการสร้าง report เพื่อ ตรวจเช็คอีกครั้งหรือทำ report เพื่อส่งให้กับลูกค้า เรามาดูหน้าต่างต่อไป หน้าต่างนี้จะเป็นการ setting นะครับ ก็จะสามารถเลือกค่าหน่วย สุญญากาศได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมครอน ทอ มิลลิทอ หรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถเลือก ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ได้เลือกได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นการเลือกองศานะครับ อยู่ที่เซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ ขอโทษครับ นี่หน้าต่างกลาง หน้าต่างกลางตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ตัว vacuum นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับการบันทึกการทำงานนะครับ ก็สามารถอ้างอิงในคู่มือการตั้งค่าได้ หรือพี่ท่านใดที่ไม่รู้การตั้งค่าเนี่ยก็สามารถ ดูในคู่มือหรือสอบถามมาทางเพจได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการ setting เดือนวันปี ชั่วโมงนาทีนะครับ เรามาดูหน้าต่างสุดท้ายคือระบบ System ตรงนี้ก็จะแจ้งว่า <coughs> ตัวระบบตัวนี้เป็น English version นะครับ ตัวนี้จะอยู่ Flow rate จะอยู่ที่ สิบสอง ซี เอฟ เอ็ม นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวโมเดล วี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าเป็น วี เก้าร้อย ก็จะอยู่ที่ เก้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ถ้าเป็น วี เจ็ดร้อย ก็จะอยู่ที่ เจ็ด ซี เอฟ เอ็ม ตัวนี้จะเป็น Holding Time นะครับ สามารถเลือกการตั้งค่าได้ Running Time ก็จะเป็นออบอกอายุการใช้งาน ของตัวมอเตอร์ครับ ว่าเรา ใช้งานไปทั้งหมด กี่นาทีนะครับ ก็เอาสามารถเอาไปอ้างอิงกับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูหน้าตาแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับ ตัวหน้าตาแอปพลิเคชันจะลักษณะนี้นะครับ Elitech ทู ของผมจะเป็นระบบ iOS นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันหมด iOS หรือ Android ผมจะเข้าไปให้ดูคร่าวๆครับพอเข้าปุ๊บ เราสามารถเชื่อมต่อเลือกได้นะครับว่าสามารถเชื่อมต่อกับเออ เป็นอุปกรณ์ตัวไหน อย่างตัวนี้ทำการเปิดเครื่องแล้วเขาก็จะมีสัญญาณ ไวเลสให้ให้เราทำการเชื่อมต่อ ครับที่ผมบอกนะครับก็จะมีหน้าตาการเซตค่าต่างๆนะครับ ในเรื่องของการแจ้งเตือนจะอยู่ในทางทางด้านหน้านี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น โชว์ข้อมูลกราฟนะครับในการทำงาน สามารถปิดและเปิด จากแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ นี่เป็นการเปิดการทำงาน ก็สามารถดูค่าตรงนี้ได้ และดูในหน้าจอมือถือได้ด้วย และสามารถปิดการทำงานได้จากแอปพลิเคชันเหมือนกัน ครับ ส่วนในแอปพลิเคชันก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก Alarm Setting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่า vacuum แล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อของตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้จดจำได้ง่ายนะครับ สามารถเปลี่ยน ค่าสุญญากาศได้จากมือถือเลย ค่าองศาเช่นกัน ไม่ว่าจะ setting จากหน้าจอตัวเครื่องหรือในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้เลย และตัวนี้ก็จะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ถ้าเขาเกิดมีการอัปเดตตัวเวอร์ชันหรือเฟิร์มแวร์ใหม่ๆ เกี่ยวกับระบบของ vacuum เนี่ย ก็จะสามารถ กดดูตรงนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าเวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แต่ถ้ามีการอัปเดต หลังจากที่เราเขาเราเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย เขาจะแจ้งเตือนให้มีการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Vacuum Pump V หนึ่งพันสองร้อย ของแบรนด์ Elitech นะครับ และของแบรนด์ Elitech เนี่ยเขายังมีสินค้าอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Wireless Digital Vacuum Gauge นะครับ เป็นตัว วี จี ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์ นะครับ หรือตัว วี จี ดับเบิลยู Mini นี่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่จะสอบถามข้อมูลสินค้าการใช้งานหรือ สินค้าอื่นๆเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่เพจบริษัทหรือ ไลน์ แอดของบริษัทนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณพี่ๆช่าง ลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ